สื่อวิดีโอนี้นำเสนอประเด็นกระแสสังคมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเพื่อป้องปรามเรียนรู้และรับมือ อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำชี้แนะ
หาดใหญ่แล้ว400ถุง และก็ยังมีอีก โดยประมาณ1,000 กว่าถุงที่กำลังจะจัดสรรจากเอกชนและเดี๋ยวจะส่งตามลงไป แปลว่าอะไรคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเรามีเพียงแค่หัวแม่ตีนโดยที่เราไม่ต้องมีสมองก็ได้ หัวแม่ตีนของพวกเราแต่ละคนพอจะคิดได้ใช่ไหมคะว่า มันแปลว่าอะไรท่านผู้ชมคิดว่ายังไงคะ กระทรวงสาธารณสุขโพสต์แบบนั้นพอหลังจากนั้นปรากฏว่า มีข่าวเผยแพร่ ไปอย่างรวดเร็ว กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นเพจของกระทรวงปิดลบทันที ลบข้อมูลทันทีลบข้อมูลทันทีมันมีสองอย่างลบข้อมูลเพราะว่าโดนผู้ใหญ่ท้วงติงมาแล้วก็ด่าอันที่สองลบข้อมูลเพื่อที่จะกลบเกลื่อนข้อมูลอันที่สามรัฐบาลสั่งการมาว่า ต้องปิดข้อมูลนี้เป็นความลับอย่าเผยแพร่โดยอ้างเรื่องความแตกตื่นแล้วก็ตื่นตระหนก ท่านผู้ชมคิดว่าการที่ประชาชนมีจำนวนผู้ตุยจำนวนกี่เคสกี่ศพเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้จะสามารถปิดได้ไหม ท่านผู้ชมคิดว่าสามารถปิดเป็นความลับได้ไหม ท่านผู้ชมคิดว่ามันสามารถปิดเป็นความลับได้ค่ะกดหนึ่ง หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่ามันไม่สามารถปิดเป็นความลับได้หรอกค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลให้กด2ปิดได้กด1ถ้าปิดไม่ได้ให้กด2ปิดได้ให้กด1ปิดไม่ได้ให้กด2หรือจะเขียนข้อความตามมาก็ได้ปิดได้กด1ปิดได้ กด2ปิดไม่ได้ปิดไม่มิดกด2ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็จะ ขอความคิดเห็นจากท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุข คนที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขบางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่ารมว.สาธารณสุขเป็นใครดิฉันขออนุญาตกราบขออภัยที่บางทีอาจจะต้องพูดความจริงและอาจจะกินแหนงแคงใจใครบางคนนะคะแต่ด้วยความที่ว่าคุณก็ไม่รู้จักดิฉันดิฉันก็ไม่ได้รู้จักคุณดิฉันจึงขออนุญาตพูดตรงๆนะคะพ่อมึงเป็นรัฐมนตรียังห่วยแตกเลยมึงเอาลูกมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อทดแทนพ่อมึงตำแหน่งพ่อมึงลูกมึงอ่ะจะได้เรื่องได้ราวได้ยังไงกันฮะไอ้ห่วยแตก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นามสกุลพร้อมพัฒน์ลูกของสันติพร้อมพัฒน์ สันติเป็นคนเพชรบูรณ์เลือกตั้งแก่ยุคตีแต่ละยุค แต่ละสมัยก็พยายามจะเป็นบ้านใหญ่เพชรบูรณ์ส่วนเพชรบูรณ์หาเสียงด้วยอะไรท่านผู้ชมก็ไปติดตามดูเอาเองก็แล้วกันเคยแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ก็ไม่ ก่อนหน้าที่โคตรพ่องจะมาเป็นรัฐมนตรี เคยมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะเอาเงินไปแก้ไขได้และไม่มีเงินที่จะไปแก้ไขและหลังจากนั้นพอมาเป็นรัฐมนตรีปรากฏว่า แก้ไขปัญหาเรื่องที่เคยมีปัญหานั้นได้ทันทีแน่จริงฟ้องดิฉันก็ได้นะคะดิฉันจะได้ลากเจ้าของที่ดินเนี่ย มาเป็นพยาน ดิฉันขออนุญาตพูดเท่านี้แหละค่ะ และก็ถ้าเกิดฟาดฝีปากดิฉันมาดิฉันจะฟาดฝีปากกลับ โอเคนะคะถ้าฟาดฝีปากกลับมาดิฉันจะฟาดฝีปากกลับ โอเคนะคะ โคตรพ่อมึงสั่งมึงสอนหรือไงฮะอีรัฐมนตรีสาธารณสุข มึงเดินแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่มีหมอยกมือไหว้ไหม หมอยกมือไหว้มึงอะมีไหมเป็นรัฐมนตรีเหี้ยอะไรแม่ง ตอนที่โรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลาต้องการนู่นนี่นั่น1 2 3 4ไอ้เหี้ยนี่แม่งยืน มืออยู่ใต้ไมค์มือไม่ได้ถือไมค์ไฟส่องหน้า มีไมค์อยู่ใต้คางและไฟส่องหน้าพูดจาออกมาได้ ว่าณเวลานี้ยังไม่มีปัญหาวิกฤตของโรงพยาบาล1 2 3 4ที่มีการร้องเรียนมาทุกอย่างมันเป็นความเท็จ มันเป็นการปั่นป่วนข้อมูลโคตรพ่อมึงสอนเหรอภาวะวิกฤตน้ำท่วมแล้วก็ปรากฏประชาชนเนี่ยแล้วก็รวมทั้งวิกฤตของโรงพยาบาลเนี่ยเขาวิกฤตขนาดนั้นแต่มึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแม่งเสือกไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้แสแอดแก่นแอดอะไรเลย โคตรพ่อมึงเหรอคะ โคตรพ่อมึงเหรอคะดิฉันไม่ได้พูดคำว่าโคตรพ่อดิฉันพูดคำว่าโค้ดโค้ดรหัสลับโค้ดพ่อมึงเหรอคะ CODE โค้ดพ่อมึงเหรอคะ โอเคค่ะ Fuck the code อีรัฐมนตรีที่มาเป็นแทนพ่อแทนแม่อีรัฐมนตรีที่มาเป็นแทนผัวอีรัฐมนตรีที่เป็นนอมินีผัวชาวบ้านเนี่ยกูเกลียดนัก โอเคนะคะเล่าสู่กันฟังเฉยๆค่ะเรื่องทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนอื่นเขามาเล่าให้ดร.มาริกาฟังดร.มาริกาแค่ทอล์กโชว์ให้ฟังทั้งหมดเป็นการแสดงนะคะค่ะค่ะถ้าใครถือสาดิฉันจะฟ้องค่ะ มึงไม่ต้องมานั่งมองหน้ากูหรอกอีรัฐมนตรีอีนี่ มึงอย่าให้กูขุด นะ ถ้ากูขุดเนี่ย ถ้ากูขุดเมื่อไหร่กูจะไปลากลุงป้อมมาเป็นพยานนะ ถ้ากูขุดเมื่อไหร่เนี่ย สกุลบุญชื่อมึง ถ้ากูขุดเมื่อไหร่กูจะไปลากลุงป้อมซึ่งยังไม่ตุยอ่ะมาเป็นพยานเลยว่าพวกมึงเนี่ยใช้เงินใช้ทองกองก่ายไปจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวกูไปลากลุงป้อมพลเอกประวิตรเนี่ยมาเป็นพยานเลยอย่าให้กูขุดอย่าให้กูขุด มองหน้ากูหาพ่อมึงเหรอ กูบอกว่าอย่าให้กูขุดอย่าให้กูขุด อีห่าเป็นรัฐมนตรีโคตรพ่อแม่สั่งสอนเหรอ โรงพยาบาลเขาขาดไฟขาดออกซิเจนขาดนั่นขาดนี่เสือกบอกว่าไอ้ข้อมูลที่มีการประสานงานมาไม่เป็นความจริง โคตรพ่อมึงสอนยังไงเขามีวิกฤตโรงพยาบาลต่อให้ไม่มีใครรายงานมึงก็จะต้องบินไปเพื่อช่วยเหลือดูแลไอ้ควาย กูด่าอยู่ที่บ้านกูตรงนี้ไม่ได้เดือดร้อนโคตรพ่อมึงตรงนั้นมึงไม่ต้องมาเสือกดราม่ากับกูแล้วดราม่ากูมากูขุดเลยนะดราม่ามากูขุดแล้วกูขุดเสร็จปุ๊บกูจะไปที่บ้านป่าลอยต่อแล้วกูก็ไปขุดลุงประวิตรเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นพยานด้วยว่าพวกมึงใช้เงินใช้ทองกองกายไปจำนวนเท่าไหร่ โอเคนะ กูพูดแค่นี้แหละ ก็ตอนนี้มันภาวะวิกฤตและมึงเป็นรัฐมนตรีทำไมมึงไม่วอรูมว่าจะต้องแก้ไขปัญหา1 2 3 4ขาดน้ำขาดไฟขาดออกซิเจนขาดเลือดมึงมันภาวะวิกฤตเวลาคนพ้นจากวิกฤตไม่ได้แดกข้าว3 วัน 4 วัน 8 วันเนี่ยคำถามก็คือเขาต้องไปไหนเขาต้องไปโรงพยาบาลเขาต้องไปเติมน้ำเกลือต้องไปให้ออกซิเจนต้องไปฟื้นฟูชีวิต อวัยวะในร่างกายเนี่ยมันล้มเหลวถ้าเกิดแช่น้ำอยู่3 วัน 4 วันคำถามก็คือเขาต้องเข้าโรงพยาบาลถ้าเกิดฟื้นชีวิตขึ้นมาได้หรือถ้าเกิดว่าเขารอดชีวิตมาเราต้องส่งเขาไปโรงพยาบาลแล้วมึงคิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเพียงพอในการแก้ไขปัญหาและรองรับได้ไหมมึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคิดไม่ได้เหรอเรื่องง่ายๆแค่เนี้ย ฮะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่เก่งนักพี่ก็มาเป็นรัฐมนตรีสิมึงลาออกสิอีควายฮะมึงลาออกไปเลย มึงลาออกไปเลยอีต่องแต่งมาหลองปะแหลงป้องแป้งป้องแป้งมึงลาออกไปเลยมึงลาออกไปเลยไปอีรัฐมนตรีและทั้งรัฐบาลแหละพวกมึงลาออกไปเลยหานายกคนใหม่ตั้งครม.คนใหม่ภายใน30 วัน30 วันนี้หานายกคนใหม่หาครม.คนใหม่มาฟื้นฟูจังหวัดหาดใหญ่แล้วก็จะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เข้าใจยัง มึงนี่แม้กูนึกว่าทักษิณเข้าคุกแล้วพวกมึงจะเจ๋งมึงจะแน่อีควายสตูนจริงๆ ตอนทักษิณอยู่แม่งก็อยู่กับทักษิณ ตอนทักษิณเป็นใหญ่แม่งก็ไปแดกมาม่าบ้านทักษิณอีหามาม่าบ้านตัวเองไม่มีแดกหรือไงควายแต่ละตัว พอนายกรัฐมนตรีพออีนายกทักษิณเข้าคุกแม่งก็ยังบอกว่ากูจะแก้ปัญหาประเทศชาตินี้ด้วยตัวเองอีห่าห่วยแตกอีควายกูไม่ได้ชื่นชมทักษิณกูไม่ได้ชื่นชมอีตุ้งติ้งกูไม่ได้ชื่นชมอีพจมานพจนีทั้งไหนหรอกแต่ว่าประชาชนรวมทั้งกูเนี่ยคาดหวังกับรัฐบาลรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีชุดนี้เป็นอย่างมาก ไม่เชื่อมึงอะไปถามพี่ปองแอนเจลีไพรีลักษณ์สิปกป้องนายกรัฐมนตรีอยู่ได้นานสองนานปกป้องรัฐมนตรีกลาโหมอยู่ตลอดเวลาพี่ปองยังรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยกูจะปกป้องไปนานแค่ไหน ตอนนี้ล่าสุดพี่ปองยังบอกเลยให้เอาเมียไปเก็บ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยพกเมียมาด้วยพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมไปแค่นี้พกเมียไปด้วยพี่ปองเขาพูดร้องเพลงแบบนี้ ตามนั้นแหละ นะ ตามนั้น แล้วนี่ไอ IO ของ IO ของรัฐบาล IO ของนายกรัฐมนตรีกูรู้นะสำนักข่าวอะไรอีฮาอีดอก อีสำนักข่าวดอกทอง อีดอกกระหล่ำปี อีดอกสลี อีดอกฝีไม่รับเย็บ สำนักข่าวอีดอกสำนักข่าวอีดอกที่ มีสำนักงานอยู่ใต้ตึกพรรคการเมืองอ่ะสำนักข่าวอีดอก สำนักข่าวอีดอกที่มีสำนักงานข่าวอยู่ใต้ตึก ของสปอนเซอร์อะสำนักข่าวอีดอกวิชาชีพไม่มีหาแดกกับนักการเมืองอีควายสตวงสำนักข่าวอีดอก ที่ไม่ว่าจะอยู่ใต้ตึกใครก็ตามแต่ทำเป็น ไปรับงบมา8 ล้าน3 ล้านไปรับงบมา3 ล้าน8 ล้านเพื่อมาทำตัวเป็น IO ไล่ด่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ด่านายกรัฐมนตรีอีควายต่อให้อินฟลูเอนเซอร์ไม่นั่งด่าประชาชนก็ด่าค่ะ เข้าใจไหมอีสำนักข่าวอีดอก ไม่มีใครรู้หรอกว่าสำนักข่าวอีดอกนั้นเป็นสำนักข่าวอะไรนอกจากเจ้าตัวของมันเอง สำนักข่าวอีดอกที่เวลาเสื้อแดงเป็นใหญ่ก็ไปหาสปอนเซอร์กับเสื้อแดง พอเสื้อดำเป็นใหญ่ก็ไปหาสปอนเซอร์กับเสื้อดำ เสื้อเขียวเป็นใหญ่ก็ไปหาสปอนเซอร์กับเสื้อเขียว เสื้อน้ำเงินเป็นใหญ่ก็ไปหาสปอนเซอร์กับเสื้อน้ำเงิน หาสปอนไปหาสปอนมา ได้ข่าวว่าอยากจะไปเป็นเมียของเจ้าของสปอนเซอร์เสียอีกโอ้อีดอกทอง ทั้งหมดนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยได้พูดถึง นะคะไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะถ้าเกิดใครร้อนตัวดิฉันจะฟ้องค่ะ ถ้าใครร้อนตัวดิฉันจะฟ้องค่ะถ้าใครออกตัวแรงมาดิฉันจะฟ้องทันทีเพราะดิฉันไม่ได้พูดถึงชื่อใครเลยค่ะดิฉันพูดแค่ว่าสำนักข่าวอีดอก สะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบสำนักข่าวอีดอก รับงาน IO มานั่งด่าดร.มัลลิการับงานเป็น IO ไปโพสต์ ด่าคนที่ด่านายกรัฐมนตรี ไปโพสต์ด่าคนที่ด่าเมียนายกรัฐมนตรี ไปโพสต์ว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนน่าสงสารเป็นคนน่าเห็นใจไปโพสต์ทำไวรัลอย่างนั้นอย่างนี้อีควายเขาตามทันค่ะอีสึ่งตึงประชาชนเขาด่าเป็น 80-90% มีคนแค่มึงกับอีดอกเท่านั้นแหละที่ไปชมนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลที่ล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาภาวะวิกฤตค่ะสำนักข่าวอีดอก ดิฉันพูดถึงสำนักข่าวอีดอกนะคะไม่ได้พูดถึงสำนักข่าวกะโหลกกะลาที่ไหนเลยแค่พูดถึงสำนักข่าวอีดอก ไม่ได้พูดถึงสำนักข่าวหลักใดๆด้วยค่ะดิฉันพูดถึงนักข่าวอีดอกแล้วก็สำนักข่าวอีดอกถ้าใคร เปิดสำนักข่าวชื่อว่าสำนักข่าวอีดอก ค่ะค่อยร้อนตัวนะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เปิดสำนักข่าวชื่อว่าสำนักข่าวอีดอก ก็ไม่ต้องร้อนตัวค่ะโอเคนะคะ ตามนั้นละค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ตามนั้น ก็นายกรัฐมนตรีมันบริหารล้มเหลว ก็เมียนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันเป็นภาระพลุงพลังของนายกรัฐมนตรี ก็นายกรัฐมนตรีเนี่ย3 เดือน4 เดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่3 เดือน4 เดือนเมื่อประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ไปประกาศเรื่องมีการจะยุบสภาถ้าเกิดมีการอภิปรายจะยุบสภาก่อนหนีไปจะยุบสภาก่อนถ้าเกิดมีการลุกขึ้นอภิปรายจะยุบสภาปลายเดือนธันวาคมก็เลยไปย้ายผู้ว่าซึ่งเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ไม่มีศักยภาพไม่มีความสามารถมาเตรียมการเลือกตั้งที่หาดใหญ่สงขลา ก็ไอ้นายกเทศมนตรีเป็นคนของใครล่ะไอ้ตอนที่มันเป็นหาเสียงอ่ะมันประกาศไว้อย่างไรล่ะที่มันไปไหว้ปลกปลกปลกไหว้นายกรัฐมนตรีเนี่ยอีนายกเทศมนตรีนั่นน่ะมันทำให้เขาหาดใหญ่ไม่สามารถในการที่จะ อพยพขนย้ายตัวเองออกมาได้เนี่ยมันแปลว่าอะไรล่ะมันก็แปลว่ารัฐบาลขาดศักยภาพประสิทธิภาพความรู้ความสามารถซึ่งนายกรัฐมนตรีเขาออกมายอมรับและขอโทษแล้วดังนั้นพวกมึงเนี่ยไม่ต้องมาแก้ตัวแทนนายกรัฐมนตรีอีควายอีดอก สำนักข่าวอีดอกไม่ต้องทำตัวเป็น IO เพื่อไปรับเงิน3 ล้าน 5 ล้านเพื่อมาแก้ต่างมาเป็น IO จ้าง IO มานั่งเม้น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  เพื่อที่จะช่วยนายกรัฐมนตรีเพราะนายกรัฐมนตรี เขาออกมาขอโทษและยอมรับแล้วว่าเขาผิด เขาออกมาพูดด้วยซ้ำไปว่า เขาอาจจะเป็นนายกต่อไปอีกไม่ได้แล้วในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาพูดกับประชาชนตอนที่เขาไปลงพื้นที่ ประชาชนบอกว่า ท่านนายกสู้ๆเขาบอกว่าไม่รู้จะสู้ยังไง ประชาชนให้กำลังใจบอกเป็นนายกต่อไปเขาบอกไม่รู้จะเป็นต่อไปได้หรือเปล่าเขาพูดอย่างนี้เลยเขายอมรับเลยว่าเขาเนี่ยขอโทษประชาชนเพราะเขาเนี่ย บริหารจัดการ โดยช่วยประชาชนไม่ได้และตอนนี้ตัวเขาเองรู้อยู่แก่ใจ โดยสำเนียกสำนึกว่าคนตุยอ่ะ มีเยอะ มากและยังเก็บศพไม่หมดเลย กูถามว่าที่ประชาชนเนี่ย ต้องจมน้ำตุย หายใจไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเอง ทะลุออกจากหน้าต่างบ้านตัวเองออกมาไม่ได้เพราะน้ำปริ่มไปหมด เพราะไม่ได้อพยพขนย้าย ไม่มีรถมีเรืออะไรไปรับประชาชนให้ขนย้าย ภาวะวิกฤต มึงคิดว่าประชาชนจะตัดสินใจได้เองเหรอว่าตัวเองควรจะขนย้ายตัวเองออกมาหรือไม่ ไม่งั้นจะมีผู้นำท้องถิ่นไปทำไม จะมีนายอำเภอไปทำไม มีตำบลไปทำไม มีผู้ว่าไปทำไม มีนายอำเภอไปทำและมีผู้ว่า และมีรัฐบาลไปหาพ่อมึงเหรอ ถ้าเกิดมึงไม่เอารถไปวิ่งขนย้าย ประชาชนออกจากพื้นที่ในเมื่อมึงเนี่ยถ้าเกิดประเมินสถานการณ์ได้ แต่นี่มึงโง่มือไม่ถึงประเมินสถานการณ์ไม่ได้ เขาก็เลยด่าพวกมึงทั้งปวง บุคคลผู้ซึ่งมีอำนาจทั้งหลาย เขาก็เลยด่า เขาก็เลยด่า เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามแต่ที่มาด่าประชาชน โดยที่ตอบโต้แทนรัฐบาล มึงจงสำเนียกสำนึกใส่กะลาหัวมึงว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย แค่อย่างเดียวที่เขาไม่ได้ทำคือเอาหัวเนี่ยโขกโต๊ะ3 ทีให้เลือดออก แล้วก็ขอโทษ แค่นั้นแหละ ที่เหลือเนี่ยเขายกมือไหว้ขอโทษประชาชนทุกจุดแล้วในเวลานี้ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าประชาชนรวมทั้งกูจะให้อภัยได้หรือไม่ เพราะประชาชนเนี่ย ไม่น่าจะตุยเป็นหลักร้อย และเขากำลังคาดการณ์กันว่าประชาชนน่าจะตุยเป็นหลักพัน จบค่ะ ที่ดร.มัลลิกาจะรายงานให้กับทุกๆคนได้ทราบกัน